بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ครับ สลามถึงนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะครับวันนี้วิชาฟิกในวันที่ 15 เดือน 9 2564 นะครับในคราวที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของซะกาตทรัพย์สินวันนี้เราทบทวนนิดนึงนะครับแล้วก็จะขึ้นในบทต่อไปซึ่งวันนี้นะครับคุณครูให้มีงานให้เรียนเขียนนะครับเขียนแปลนะครับแต่ก็หลังจากเรียนเสร็จเนี่ยนะครับนักเรียนก็ไปดูที่รูปภาพนะครับที่คุณครูส่งไปให้เพื่อที่นักเรียนจะแปลนะครับแล้วก็ ในคำแปลนี้ก็ต่อไปก็จะมีการทดสอบโดยการเอาคำศัพท์บางคำมาอยู่ในบททดสอบนะครับก่อนเรียนครับยกมือขึ้นครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมร็อบบี้ซิดนีอิลมันวะรซุกนีฟะฮมันโอ้อัลลอฮ์โปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจให้แก่ฉันด้วยเถิดอามีน อันต่อไปครับ ทวนก่อนนะคราวที่แล้วเราเรียนไปเงื่อนไขที่อนุญาตให้ออกซะกาตทรัพย์สินหรือว่ายิบต้องเป็นต้องออกซะกาตทรัพย์สินมีดังต่อไปนี้ 1. นับถือศาสนาอิสลามเป็นมุสลิมไม่วาญิบบนคนกาเฟรคนที่ให้ก็เป็นมุสลิมนะครับคนที่รับก็เป็นมุสลิมนะถ้าคนให้ไม่ใช่มุสลิมคนรับเป็นมุสลิมเราจะไม่เรียกการให้นั้นว่าเป็นการออกซะกาตหรือว่าคนรับไม่ใช่มุสลิมเราก็จะไม่เรียกว่าการออกซะกาตเพราะฉะนั้น ผลบุญที่จะได้จากการออกซะกาตนี้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลที่เป็นมุสลิมเท่านั้น ข้อ2ครับเป็นอิสระชนหรือเสรีชนไม่วาญิบออกซะกาตบนคนที่เป็นทาสอันนี้อาจจะไม่มีอยู่แล้วนะครับใน ยุคของเรานะครับ 3. มีกรรมสิทธิ์สมบูรณ์ในทรัพย์นั้นหมายถึงต้องเป็นเจ้าของทรัพย์นั้นด้วยเราไม่ได้มีโอกาสนะออกซะกาตก็ไม่เป็นไรครับนะเพราะว่าซะกาตนั้นเจาะจงทรัพย์สินนั้นเจาะจงบนบุคคลที่เป็นเจ้าของทรัพย์เท่านั้นเราไม่ได้มีสิทธิ์ไปเอาทรัพย์ของคนอื่นมาออกซะกาตนะครับ 4ครับอันนี้จำดีๆนะนิสอบนออีนีสอบสอบนะครับนิสอบหมายถึงว่าพิกัดครบพิกัดจำนวน หรือมาตราที่ศาสนากำหนดให้ออกซะกาตคุณครูยกตัวอย่างไว้คราวที่แล้วครับการเช่นการครอบครองวัวจำนวน30ตัวนะ นั่นคือ จำนวนเริ่มต้นในเรื่องของปศุสัตว์ในเรื่องของวัวนะครับ30ตัวนี่ก็ต้องออกซะกาต1ตัวนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะ และครบเงื่อนไขที่ศาสนากำหนดก็จำเป็นวาญิบหรือมีสิทธิ์ที่จะได้ออกซะกาตนะครับ 5. โฮนแปลว่าครบรอบปีหมายถึงการครอบครองทรัพย์สินที่มีอยู่ในชนิดที่ต้องออกซะกาตครบ1ปี ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าวันนี้วันเกิดเราครับวันที่15เดือน9ปี 2564 ปีหน้า 15 เดือน 9 2565 นะก็ครบ 1 ปีนั่นก็เรียกว่าโฮลหรือว่าครบรอบปีการครอบครองทรัพย์สินก็เช่นกันถ้าครอบครองทรัพย์สินในลักษณะแบบนั้นนะครับครบจำนวนแล้วก็ครบรอบปีเราก็จำเป็นที่จะต้องออกซะกาต วันนี้มาอยู่ในเรื่องของเรานะครับเรียนเปิดหนังสือนะครับต่อจากบทที่แล้วหน้าต่อไปนะคุณครูอ่านให้ฟังก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปแปลทีหลัง Hikmat zakat itu sangat banyak di antaranya. Satu, menolakkan kehidupan saudara-saudara yang dhaif. Dua, melahirkan sifat kasih sayang di antara saudara Islam. Tiga, menolakkan sifat kedekut yang ada pada diri seorang. Empat, menghapuskan kemiskinan dan huru-hara. Lima, mendapat pahala yang besar dan menghapuskan dosa-dosa. นะเดี๋ยวไปแปลตอนอื่นนะครับตอนนี้อยู่ในนี้ก่อนนะ เรื่องนี้ครับเราพูดถึงฮิกมัตเคยได้ยินหรือเปล่าไม่รู้ครับฮิกมัตเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าจะแปลเป็นไทยก็คือเหรียญมีสองด้านนะ ด้านหนึ่งเราอาจจะ เป็นบททดสอบแต่อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเนี่ยมัดแล้วแต่ด้านที่เราจะมองแต่ฮิกมัตนะครับ มันมักจะส่งผลดีให้กับเรามากมายฮะฮิกมัตหมายถึงอะไรครับฮิกมัตหมายถึงผลดีที่มันซ่อนอยู่ในกิจการต่างๆเช่นคุณครูยกตัวอย่างนะ เรื่องของการถือศีลอดนะครับศีลอดเนี่ยพูดถึงเราเนี่ยถือศีลอดฟัรดูในเดือนรอมฎอนครับศีลอดก็คือการยับยั้งตัวเองจากบรรดาประการที่ทำให้เสียศีลอดตั้งแต่แสงอรุณขึ้นคือเวลาละหมาดซุบฮีไปจนถึงดวงอาทิตย์ตกก็คือเวลาละหมาดมักริบนะครับเรามองภายนอกครับก็คือการทำตามคำสั่งใช้ของพระเจ้าใช่ไหมทำตามคำสั่งใช้ของพระเจ้าส่วนฮิกมัตภายในคราวนี้มาเรื่องฮิกมัตครับก็ทำให้สุขภาพร่างกายดีขึ้นเพราะอะไรครับ ในทางการแพทย์นะครับการหยุดกินนะครับ ก็จะทำให้ร่างกายนี่ขับ สารพิษออกมานะออกมาจากร่างกายนะมีการได้พักกระเพาะ อาหารนะครับก็จะทำให้ระบบร่างกายที่มันใช้งานมาตลอด 11 เดือนได้พัก ได้ฟื้นฟูตัวเองนะครับนั่นก็คือผลดีของ การ ถือศีลอดนะทีนี้มาฮิกมัตของการออกซะกาตครับฮิกมัตของการออกซะกาตนั้นมีอยู่มากมาย หนึ่งครับช่วยเหลือด้านความเป็นอยู่ ของพี่น้องร่วมศาสนาที่อ่อนแอ เป็นยังไงครับพี่น้องร่วมศาสนาของเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยเนียมัตที่เราได้นะครับมันไม่ได้เท่าเทียมกันบางคนอัลลอฮ์ประทานริสกีให้มากบางคน มีริสกีน้อยกว่าเรานะครับ เราในฐานะที่เป็นมือบน หมายถึงคนที่มีมากกว่าก็ต้องยื่นมือไปช่วยเหลือคนที่มีน้อยกว่าโดยเฉพาะบุคคลที่เป็นพี่น้องร่วมศาสนาของเราเราจะเห็นในโลกออนไลน์นะครับในของใน Facebook จะมีเรื่องของ การขอซอดากอในเรื่องของบางเช่นอย่างเช่นในบางเคสที่ไฟไหม้บ้านทั้งหมดอย่างเงี้ยครับนะ เงินที่ได้จากการออกซะกาตตรงนี้นะครับเอาไปให้คนเหล่านั้นเนี่ยอย่างน้อยๆมันอาจจะไม่ได้มากมายแต่ก็ชุบ ชื้นความเป็นอยู่ของเขาให้ดีขึ้น นะครับข้อที่2ก่อให้เกิดความรักกันระหว่างพี่น้องอิสลาม เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยคนที่รับซะกาตจากเราเนี่ย นะคนที่ให้คนแรกๆเราก็คือพี่น้องเราที่อยู่ใกล้ตัวเรา นะครับนอกจากเขาเป็นพี่น้องร่วมศาสนาแล้วเนี่ยเขาอาจจะเป็นญาติใกล้ชิดของเราเราให้เขาเขารับจากเราเขารู้ว่าเรานั้นดูแลเขาอยู่นะมันก็จะก่อเกิดความรักกันระหว่างพี่น้องของเราเองอันที่3ครับยับยั้งคุณลักษณะตนีขี้เหนียวที่มีอยู่ในตัวมนุษย์เป็นยังไงนะในคนเรานี่ต้องมีแหละครับลักษณะของการ ไม่อยากให้คนอื่นมาใช้ของของเรานะครับทีนี้การออกซะกาตเป็นการฝึกตัวเองอย่างหนึ่งให้เราลดอัตตาลดความตนีขี้เหนียวที่อยู่ในตัวเราให้ออกไปบ้างนะรู้จักให้ รู้จักรับการให้ตรงนี้เป็นการให้เพื่อให้เราได้ผลบุญเป็นการให้เพื่อที่เรานั้นจะลดกิเลสตนีขี้เหนียวที่อยู่ในตัวเรา 4ครับลบล้างให้หายไปความยากจนและความสับสนวุ่นวายในสังคมครับมันต้องมีความแตกต่างสมมุติว่าคนรวยมีอยู่คนในหมู่บ้านมีคนรวยเพียงหนึ่งคน ไม่มีใครออกซะกาตเลย นะคนจนที่อยู่ก็ตบตีขโมยลักขโมยกันไปสุดท้ายความวุ่นวายจากความยากจนนั้นก็เกิดขึ้นเมื่อเกิดความวุ่นวายครับผลกระทบนั้นก็กลับหายคนที่รวยนั่นด้วยแหละ นะเพราะว่ามันอยู่ในสังคมเดียวกันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรายื่นมือไปช่วยคนอื่นความยากจนความสับสนวุ่นวายมันก็จะลดน้อยถอยลงไปและข้อสุดท้ายข้อที่5ให้ผลบุญที่ยิ่งใหญ่ เพราะนี่คือรุกลอิสลามนักเรียนจำดีๆรุกลอิสลามนะครับ และลบล้างบาปบาปที่เกิดจากความตระหนี่ของเราบาปที่เกิดจากความสับเพร่าของเรานะครับการมีหน้าที่ในดุนยาเนี่ยอาจจะเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องนะครับทำเพราะว่ามันเป็นคำสั่งใช้ไม่ต้องไปหาเหตุผลทำไมต้องทำแต่ให้รู้ไว้ว่านี่คือคำสั่งใช้ของพระเจ้านะครับคุณครูฝากให้นักเรียนเขียนแปลนะครับ นะในหน้าที่ เดี๋ยวดูครูส่งไปแล้วกันนะครับแล้วก็ฝากแปลให้เรียบร้อยแล้วก็ในคำศัพท์ในนั้นนะครับเราก็จะเอามาเป็น คำข้อสอบด้วยวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ครับ